สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด July นะคะ เริ่มต้นทำ frame daily นะ channel ราคา daily นะคะ วันนี้อยู่ระหว่าง สองสี่สามหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กับ สองสามห้าสามจุดศูนย์แปด ซึ่งเป็น channel เดียวกับเมื่อวานนะ แล้ววันนี้นะคะ แท่งราคาขึ้นมาชิด สองสี่สามหนึ่ง มากกว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราก็เชียร์ให้เขาขึ้นอยู่ เมื่อไหร่จะ test สักทีตรงนี้เนี่ย วันนี้มีโอกาส test หรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็มาลุ้นกันนะ เพราะว่า blue dot ข้างล่างมา red dot ข้างบนยังไม่มี ก็มีความหวังว่าจะขึ้นไป test นะ แต่วันนี้ก็มีกลไกซับซ้อนในตลาดอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีข่าวในตารางที่จะชนสกุลเงินดอลลาร์ค่อนข้างเยอะ แล้วคืนนี้ก็มีประชุมเฟดด้วยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ดูลักษณะทางเทคนิคไว้ก่อนแล้วเอาไปใช้ประกอบกับข่าวแล้วกันเนาะ แรงซื้อแรงขาย time frame daily นะคะ มาเต็มที่เลยค่ะทุกคน แต่ว่าดันขึ้นก็ที่ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ตั้งแต่เมื่อวานก็นะยังกดไม่ลงเลยทีเดียวอะมาดูสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะคะปีน channel ขึ้นมาแล้วนะคะ channel สี่ชั่วโมงอยู่ระหว่าง สองสามเก้าหก กับ สองสามแปดสาม เมื่อวานเราลุ้นว่าให้มัน test สองสามเก้าสาม ไปถึง สองพันสี่ร้อยสี่ ก็ไปถึงนู่นเลย ตอนนี้เลยไปไกลเลย เมื่อวานลุ้นให้ test ตรงนี้แล้วก็มาดูทรงกันต่อว่าไปต่อหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็เป็นทรงว่าไปต่อนั่นแหละ แต่ไปต่อแล้วเนี่ยจะถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง หรือเปล่านั่นเองนะคะ แบบไปยังไม่สุด resistance สำคัญนั่นเอง ถ้าเป็นมุมมองใหญ่ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสอยู่นะ แต่ณปัจจุบันก็แท่งปัจจุบันเนี่ยแรงขายก็พักตัวนิดหน่อย แล้วสัญญาณ red ก็มาหมายความว่าเริ่มชะลอในการขึ้นนั่นเองนะคะ แต่มุมมองส่วนตัวของเราจริงๆ คือเรายังมองว่ามีโอกาส test สองสามสี่หนึ่งนะ แต่ข่าวจะมาก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกนะ ประมาณทุ่มสิบห้านะทุกคน มีเอ่อ เอ ดี บี Non Farm ปะ เราดูด้วยนะ อาจจะกระชากขึ้นมาหรือจะอาจจะกระชากลงไปเลยก็ได้ ถ้ากระชากขึ้นนะคะไปมากกว่า สองสี่สามหนึ่ง นะคะ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญคือบริเวณนี้นะคะ สองสี่สี่เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้นะคะ แต่ถ้าขึ้นสูงกว่านี้นะคะ resistance ถัดมาคือตรงนี้นะคะ สองสี่เจ็ดสี่ กับ สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสามจุดห้าหก โอเค อันนี้คือด้านบนนะครับ มองสุดๆแล้ว ถ้าปีน สองสี่แปดสาม เนี่ย โอ้โห ลุ้น ลุ้นมัน <laughs> ลุ้นมันว่าจากจะไปทำ all time high หรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อนเถอะเนี่ย สองสี่เจ็ดสี่เนี่ย แต่ก็ใกล้เคียงอ่ะ มีลุ้นอ่ะ หรือว่าเนี่ยตรงนี้ถ้าปีนได้เนี่ยโหยลุ้น all time high อะไรอย่างนี้นะ all time high จริงเหรอเธอ all time high เราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นี่แหละ สองสี่แปดสามนี่แหละ มันขึ้นสูงแล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าไปมากกว่านี้ก็รอที่ สองพันห้าร้อย แล้ว <laughs> โอเค อ่ะ มาดูสี่ชั่วโมงใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้นลุ้นให้มาแถวนี้อยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ข่าวด้วย แต่บอกเลยว่าแรงซื้อเยอะ แรงขายยังไม่มี แต่ว่าพอมันติด resistance สำคัญหรือมันพักตัวนิดนึงมันก็จะเทขายทำกำไรก่อนข่าวมาก็มีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราเช็ค support ที่อยู่ใกล้สุดด้วยดีกว่า ถ้ามุมมอง สี่ ชั่วโมงเองนะคะ มันจะอยู่ระหว่าง สองสี่สามหนึ่ง กับตรงนี้ support ใกล้สุดตอนนี้คือ สองสามเก้าหกจุดหกสี่ ที่มันปีนขึ้นมาเมื่อวาน resistance นี้ turn มาเป็น support นะครับ ถ้าหลุด support นี้ลงมานะคะ อีกเลเวลหนึ่งคือตรงนี้นะคะ สองสามแปดสามจุดสามห้า ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาอีกล่ะ ถ้าข่าวก็ชักลงข้างล่าง อ้าว support ถัดมาคือตรงนี้นะครับ สองสามหกเก้า และ สองสามห้าสาม ซึ่งเป็นกรอบล่างของ Daily นั่นเองนะ ความกว้างของ Daily วันนี้เท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะคะ ถ้าลงมากกว่ากรอบบนกรอบล่างนะคะ สุดระยะสวิงข้างล่างก็ตรงนี้เลย สองสามสี่ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะ โอเคเนาะ เห็นชัดเจนนะคะว่าที่ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ก็คือแท่งราคาปีนขึ้นมาเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่อย่าลืมนะว่าโครงสร้างนี้ยังอยู่นะ โครงสร้างการกลับเทรนด์ แต่มีเงื่อนไขนะคะว่าจะกลับได้จริงๆเนี่ยเธอต้องไปไม่เลยจุดจุดหนึ่ง คือเธอไม่ทำ all time high ใหม่ ถ้าเธอทำ all time high ใหม่เนี่ยโครงสร้างในฝันเธอจะเสียนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทิ้งดิ่งตัวลงมาเลยทะลุ ฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก ลงมาแล้ว แล้วก็ rebound ขึ้น รอบนี้เราก็มองว่าขึ้นไปสร้างกรอบราคาบน แต่ว่าตรงไหนเป็นกรอบราคาบน เราก็เล็งไว้ก่อนตรงนี้ สามหนึ่ง ถัดขึ้นมาคือ ส่วนระยะสวิงวันนี้ สี่แปด และไปอย่าเกินตรงนี้นะจ๊ะ <laughs> มันถึงจะโครงสร้างนี้ถึงจะยังอยู่คือ สองสี่เจ็ดสาม ถ้าไปมากกว่านี้นี่ก็ all time high หรือว่าสูงขึ้นไปเลย skyrocket ไปเลยนั่นเองนะ โอเคเนาะ ดู time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยตัวนี้ราคาวิ่งติดอยู่ระหว่าง สองสี่ สองห้า กับ สองสี่หนึ่งห้า นะคะ ก็ยังไม่ได้ปรับตัวลงมาใต้ support นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระหว่างระหว่างข่าวรอข่าวมาก็ระมัดระวังการเทขายทำกำไร หรือว่าถ้าไป test ก็ให้จบๆไปเลยนะ ที่ข้างบนเนี่ยที่เรารออยู่ สองสี่สามหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วให้ติดตามดูว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะกลับแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วงเอ่อทุ่มหนึ่งเนาะทุ่มสิบห้านี่ข่าว เอ ดี พี Non Farm กับสองทุ่มสี่สิบห้านะครับ และสามทุ่มนะคะโหมามาเป็นช็อตเป็นช็อต และตอนตีหนึ่งนะคะก็ Fed Fund Rate นะครับ แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting หรือว่า เอฟ โอ เอ็ม Press Conference นั่นเอง รอรอตีหนึ่งนะครับ โอเค เห็นแนวรับแนวต้านสำคัญแล้ววันนี้ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย